เดี๋ยวกูพาเที่ยวในไทยสไตล์เกาหลี
หรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยหัวยาวไป อุ้ย
กระเปิงโปด
กระโปรงเปิด
มึงในวันที่เรากลับเกาหลีไม่ได้
เราก็ยังมีหมูเกาหลีที่คอยให้กำลังใจเราว่าสู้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 
Under the night sky, I want your eyes all on me. Uh, don't tell me, so can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
อุ้ยเสื้อผ้าเกาหลีเธอ
มึงดูดิฮงแดง
อากาศดีอ่ะอยากกลับเกาหลีแล้ว
อยากกลับไปกินเนื้อย่าง
มึงอยากกลับ
อยากไปเกาหลีอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพาเที่ยวในไทยสไตล์เกาหลี
หรอวะยังไง
ได้ เจอ เฮ้ยเต็มไปปะ
เฮ้ย เฟอร์มาจากไหน
มันมันเยอะไปปะวะ
หัวยาวไป
กูว่าเปลี่ยนชุดเถอะ
ไป อุ้ย
กระเปิงโปด
กระโปรงเปิด
นักเรียนเกาหลีอ่ะแม่
แม่ อีแทวอนปะเนี่ย
นึกถึงเกาหลีเนาะคิดถึงอยากไป
นึกถึงโฮงแด
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พาเที่ยวในไทยสไตล์เกาหลีเหมือนเกาหลีเลย
จริงปะ
จริงจ้า
จอจีปะแม
ไม่จอ่จีจ้า
จกตาหรือเปล่า
ไม่จกจ้า
อ่ะไปกันปะ
เดี๋ยวไปกันเลย ไปมึง
ปะ
โอ้ โหอะไรวะเนี่ยนี่มึงอันนี้เป็นคาเฟ่จ้าเหมือนที่เกาหลีเลยไหม
จริงปะ เหมือนแม่อากาศดีมาก
น่ารักมากใช่วันนี้ลมดีอากาศดีด้วยแล้วเรามาคาเฟ่นะคะเป็นคาเฟ่ในไทยสไตล์เกาหลี
เออ อืม
มีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งขนม
เดี๋ยววันนี้ต้องถ่ายรูปสักหนึ่ง
อ่ะสักหนึ่งแมทเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
สักหนึ่ง ไปค่ะ
바람이 불어 따스한 햇살 속에서 우리 꽃향기와 함께 오늘 날이 좋아서 같이 걷고 싶어요. 이쁜 이 거리를 너와
อ่ะอีบอสเอาไปอันนี้ของกู
มึงอ่ะชิ้นเล็ก
อันนี้ของกู
กูชิ้นนี้
รักมากไม่อยากให้เพื่อนอ้วน
อืมกินชิ้นเล็กก็ได้
มึงมึงมีอะไรติดฟันวะ
ไม่มี
มีปะ
ไม่มีไหนไปแบบนี้สวยเซอร์ก
ไม่มีหรอไปได้เนาะโอ้ยเพื่อนรั กูกอดกัน
좋아서 너의 그 사랑이 피어나고
มึงร้านก็สวยดีนะ
อืม
มันน่ารักดีแต่มันยังไม่สุดอ่ะมันยังไม่เกาหลีมากเท่าไหร่
มันยังไม่เหมือนเกาหลีอีกหรอ
มันยังไม่ค่อยเหมือนแบบเป๊ะๆอืม
อ่ะได้เดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่งบอกเลยว่าเหมือนเกาหลีไม่ว่าจะเป็นร้านหรือว่าราคาก็ถูกเหมือนเกาหลีเอ
อืม อ่ะจริงป่ะ
อได้เดี๋ยวกูพาไป
อ่ะ ได้ จริง
เฮ้ยโอ้
เกาหลีป่ะ
เกาหลีมึง มึงร้านเนี้ยร้าน เค ซี เอ็ม เขาเป็น K Beauty Style
เออ
Uni Store เขาขายเครื่องสำอางเกาหลีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.จ้ะ
มันจะแพงปะมึง
ไม่แพงเลยแม่บอกเลยว่าร้านนี้ราคาดีมากๆ ราคาเบามากแล้วก็เขายังมีสำหรับแม่ค้าออนไลน์ลดลงไปอีกนอกจากจะเป็นแบรนด์เกาหลีทั่วไปที่เรารู้จักยังมีแบรนด์เกาหลีที่ไม่มีในไทยที่เราไม่เคยรู้จักต้องมาเปิดโลกแล้ว
ว้าว จริงป้าแม่เหมือนอยู่ฮงแดเลยป้าเมื่อกี้ที่เราดูมาฮงแดปะไปช็อปดีกว่า
ฮงแด เออ ไปช็อปดีกว่า
ไปดูกัน
Honey, honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah.
อุ้ยบอส อันนี้แบรนด์นี่ไง Ample N ที่เขาดังๆอ่ะ ตัวนี้ที่เราถือนะคะ ก็จะเป็นไฮยาลูรอนนะคะ แต่ไม่ใช่ไฮยาลูรอนธรรมดา เพราะอะไร เพราะว่าเป็นไฮยาลูรอนรอนรอนบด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 จะได้สาระไหมเนี่ย
ให้ยาลอนลอน
ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มตัวดังเลยดังในทวิตเตอร์มากแต่ก็ชอบเดี๋ยวแต่จะจัดไปสักขวดสองขวดนิดหนึ่งนะคะนี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่น่าสนใจมากๆนะคะ
อืม
เขาช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ช่วยให้รอยแผลจางลงด้วยจ้ะ เอาสักขวดไหมนี่จะเอาขวดหนึ่งจ้ะ
เนี่ย อ่ะเอามาให้คนหนึ่งหยิบมาให้ด้วย
จัดแล้วหนึ่งอุ้ยมึง
ยี่สิบสี่ เค
twenty-four karat magic in the air เป็นทำไมแม่ อันนี้มันมีส่วนผสมของทองคำแท้เวอร์ ช่วยกระชับผิวที่ห่อนย้อย
ห่อนย้อย
หย่อนคล้อย จัดแล้วว่ะเอ้ย นี่
โอ้ย
ซัมบายมี ไม่ใช่ซัมบายยู
แล้วไม่ใช่ซัมบายเฮอ
ไม่ใช่ซัมบายฮิม
พักก่อนไหนดูซิ
อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังมาก เห็นในทวิตเตอร์เขารีวิวเยอะมาก คือช่วยเรื่องสิวอะไรงี้เนาะ
Okay.
ช่วยแบบว่าผลัดเซลล์ผิว
ตัวนี้น่าโดนเนี่ยโทนเนอร์
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น cleanser สบู่ล้างหน้านั่นเอง
Bye bye blackhead ก็คือสิวหัวดำเหรอ
ใช่ ใช่ ไม่ใช่วงแบ็คเฮดนะ โอ้
อุ้ย
นี่ครีมเรียกเนื้อ
เรียกเนื้ออะไรวะ
มาเนื้อย่างเนื้อตุ๋นเนื้อปิ้งจงมา
เฮ้ย ไม่หิวเลย
ไม่ใช่ อันนี้เรียกเนื้อหมายถึงว่าช่วยกระตุ้นเซลล์ผิว เวลาคนที่เป็นสิวแล้วเขาชอบเป็นหลุมอ่ะ
อื ม อ๋อ
เหมือนเวลาเราขับรถแล้วมันแบบ
ขุขะขุขะก็ไปเติมถนนได้
ไม่ใช่ อันนี้สำหรับผิวกระตุ้นเซลล์ผิวให้มันว่ามีการสร้างขึ้นมา
อืม
ให้ดูเรียบเนียนน่าสนใจมากๆตัวนี้ อุ้ยเนื้อครีมแบบว่า
อุ้ย แน่นนะ
ไม่มีกลิ่น เอาหน่อยละกัน
เฮ้ย เอามาด้วยหนึ่งแม่หยิบมาให้เรา
จัดแล้ว แก๊งยูเทิร์นเอ้ย รีเทิร์น
Return
มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย
เขามีเซรั่มกันแดด ครีม
โทนเนอร์ด้วย
Sleeping Mask เยอะมาก
อุ้ย แอมพูเนี่ย นอกจากเป็นเซรั่มเขายังมีเป็นโทนเนอร์ด้วยนะ น่าสนใจมากๆ
อืม
เรานึกว่ามันเป็นแต่เซรั่มเนาะ
มันทำได้หลายอย่างนะแอมทูเนี่ย
ใช่ อุ้ยนี่ชานยอนจากเอ็กซ์
อ
โอ ไงมึง
ุ้ยซื้อเลยพอผู้ชายเหมือนซื้อชานยอนมาเก็บไว้ที่บ้าน
พอผู้ชาย เอ้ย เหมือนได้อยู่ใกล้ๆชานยอน
เอาเนื้อ
ซื้อขวดหนึ่งเราก็ได้พรีเซนเตอร์ไปด้วย
แล้วก็เก็บสติกเกอร์ไว้ไปแปะเป็นแบบว่าคอลเลกชัน่ที่บ้านได้
ใช
Can't feel me, I can't take it anymore.
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้ Bubble Cleanser นี่เราเทออกมา
ไหนลองก่อน
เขาเกลี่ยแบบหนึ่งเว้ย เขาจะเป็นฟอง
นี่ไงนี่ไงเป็นโฟมแล้ว
ฟองมาแล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องโดนน้ำก็เป็นโฟมได้
ใช่ เก๋มากเขาหาทำเนาะ
เขามีสองสูตรนะไอตา นี่ที่เห็นตอนนี้ลองอ่ะ
อืม
สีแดงเป็น tomato
อ่า สีเขียวเป็นอะไร
celery เอาปะเอาแล้วหนึ่ง
celery เอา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 จัดแล้วจ้ะ
ไป
เอ้ย อันนี้ Lip Sleeping Mask คือไอตาเนี่ยเป็นคนปากแห้งปากแตกจัดหน่อย อุ้ยเต็มตะกร้าแล้วอ่ะ
อ้าวต้องเอากับตะกร้าเพิ่มมานะร้านนี้ตะกร้าใบนี้ไม่พอต้องรถเข็น
เฮ้ย ใช่ ร้านนี้ต้องมีรถเข็นเหมือนอืม
ไปเอาตะกร้าเพิ่มมา
Love us, it's burning hot. It's what you do to me, babe. I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah, under the night sky, I want your eyes all on me. Uh, don't tell me lies now. I always get mine. Don't play with me. Do you want it? Uh, can't feel me? Oh, can't handle it. Right? Do you want it? Uh, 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 uh.
อุ้ยอุ้ย
มึงมีแพดด้วย
เลิศ
เขามีสามสีสามสูตรปะเนี่ยอันนี้เป็น
อันนี้เนี่ยเป็น ampoule pad แม่
กลิ่นพีชที่
อันนี้ของไอตาเป็นอะโวคาโดคาโดคาโดอะโวคาโดคาโดคาโดโดคาโดคาโดคาโด
คือมันชุ่มชื้นมันนุ่ม
มันนุ่มเนาะ มันไม่ได้แบบว่าสักๆผิวอะไรงี้เนาะ
ใช่
เกาหลีเก๋ว่ะ คือเป็นครีม and toner ในตัวเดียว
ก็คือสามารถใช้แทนโทนเนอร์ได้เลย แล้วก็บำรุงด้วยซื้ออันเดียวก็คุ้มเลยค่ะแม่
ใช่ ทำให้ตื่นเต้น
อุ้ย
อุ้ย เขามี live plankton ด้วย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกนะคะอุ้มจ้า
เอ อมันต้องโดนแล้วปะ
จ้าต้องโดนแล้วป่ะหล่อนอะต้องโดนแล้วป่ะหันผิดทาง
โดนแล้วปะ
เอ้า
อ๋อผิดทางอุ้ยดูสิ plankton essence ที่เขามีผงข้างล่างนี่เขาเรียกว่า zinc oxide powder ช่วยลดอาการอักเสบก่อนใช้นี่รู้สึกว่าเขาบอกจะต้องเขย่า
เห็นชัดเลยอืม แรงอีก แรงได้มากกว่านี้ อีก
แม่แม่ดูผงดิผงผงมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันผสมกับน้ำ
เออเออเออชัดเจนเลย อุ้ย
อุ้ยเป็นไงเนื้อสัมผัสเนื้อสัมผัสแม่
อุ้ยบางเบา ซึมซับไว มึง อันนี้ Hair and Body Perfume Mist ฉีดตัวฉีดผมได้หอมอ่าเขาบอกว่าเวลาฉีดน้ำหอมพวกนี้ฉีดอย่าโดนผิวให้ฉีดบนอากาศแล้วเอาตัวเข้าไป
ไหนต้องลองแล้วแม่ อ่ะ จริงปะ
จริง
หอม โห นี่เขามีให้ลองเยอะมาก ลองทั้งสองไม้สองมือจนมือเนี่ย เนียนกว่าหน้าแล้วอะคิดดูสิคุ้มขนาดไหน มือเนียนกว่าหน้า
Oh, put your love on me now. Trust me and you will see. Oh, honey, honey, I got what you want. Honey, honey, I got what you need. Honey, honey, I got what you want. Honey, honey, I got what you need. So don't put your love on hold. Can't feel it, I can't take it anymore. Oh, put your love on me. Trust me and you will.
อุ๊ย
อุ้ย
นอกจากสกินแคร์เขามีเครื่องสำอางด้วยเด้อ เออ
เอ้ย มีลิป มีที่เขียนคิ้วต่างๆ
ใช่อุ้ย อันนี้น่ารักมึงนี่
นี่เป็นอะไรลิปกลอสเหรอ
ใช
เป็น tint เป็น
่
tint
Glasting Water Tint ค่ะ
เฮ้ยเขามี cushion ด้วยไอตาเขามีสองสีนะไอตา
หรอ
มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งน่าจะขาวหน่อย
อุ๊ย อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นกลอสจ้า นี่ทาปากวิงวิงช่ำๆ สไตล์เกาหลีจ้า
เกาหลียังไงอะแม่
เกาหลีอย่างนี้ไง
จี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 เบะเบะเบะจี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 เบะเบะเบะ
Honey, honey, I got what you need. Yeah. Under the night sky, I want your eyes all on me.
โห นี่ซื้อเยอะขนาดเนี้ย เปิดร้านเลยปะเนี่ย
เอ้ยเปล่าซื้อใช้เองเป็น beauty blogger จ้า แต่ว่าขอบอกเลยนะว่าถ้าใครเป็นแม่ค้า อยากจะซื้อของที่เนี่ยไปขายต่อเนี่ยได้กำไรเยอะ นอกจากที่เขาลดอยู่แล้วนะคะ มาสมัครสมาชิกเขายังลดสูงสุดอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เยอะมาก
เยอะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย แม่
เอ้า
ฉันยังไม่ได้เป็นสมาชิก
เอาเหรอ
เออ
สมัครเลยเนี่ย ถ้าเธอเป็นสมาชิกได้ลดเยอะได้บัตรด้วย
อ่ะ เดี๋ยวต้องสมัคร สมัครเลยนะพี่
Oh, put your love on me now. Trust me.
หิวแล้วว่ะมึง
ไปหาอะไรเกาหลีเกาหลีกินไหมหิวมาก
ได้ค่ะ
ไป ฮึบ เกาหลีอีกแล้ว ไปกินข้าวกัน
โห เหมือนอยู่เกาหลีเลยไหมจุกไหมล่ะ
นี่คือหมูเกาหลี มันคือการกลับบ้านเกิดที่แท้จริง เครื่องเคียงต่างๆอ่ะหนึ่ง
หลี จัดเลยสิคะรออะไร อืม
รส
มึงในวันที่เรากลับเกาหลีไม่ได้อะ
เราก็ยังมีหมูเกาหลีที่คอยให้กำลังใจเราว่าสู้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 
มึงอร่อยมาก
อืม
อิ่มมาก
แต่ของยังเต็มโต๊ะอยู่เลย
เครื่องเยอะมากร้านนี้อร่อยมากจริงเลิศ
และ I love I perfect และ I love perfect
เฮ้ย
อิ่ม
อิ่มมาก วันนี้อิ่มความเป็นเกาหลีมากจ้ะ
ความรู้สึกเหมือนได้ไปเกาหลีจริงๆ อร่อย
ฟิน
คุ้ม
กลับบ้านไป
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.